วันนี้เวลา 13:25 นาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังอาคารศูนย์ประชุมอุทยานวิทยาศาสตร์ประเทศไทย สำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี ทรงเปิดการประชุมวิชาการนานาชาติ เรื่องวิศวกรรมฟื้นฟูสมรรถภาพและเทคโนโลยีสิ่งอำนวยความสะดวกครั้งที่ 16 iCreate 2023 ที่กระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม ร่วมกับสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ หรือ สวทช สำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ หรือ กสทช และกลุ่มความร่วมมือด้านวิศวกรรมฟื้นฟูสมรรถภาพ และเทคโนโลยีสิ่งอำนวยความสะดวกแห่งเอเชียจัดขึ้น ภายใต้แนวคิดการมุ่งสู่สังคมยั่งยืนสำหรับทุกคน เพื่อเสริมสร้างความตระหนักรู้เรื่องวิศวกรรมฟื้นฟูสมรรถภาพและเทคโนโลยีสิ่งอำนวยความสะดวกในสังคม รวมถึงกระตุ้นและสนับสนุนการวิจัย และพัฒนาเทคโนโลยีในภาคพื้นเอเชียแปซิฟิก เพื่อช่วยเหลือผู้พิการและผู้สูงวัย โอกาสนี้ได้พระราชทานรางวัลแก่ผู้ชนะเลิศการประกวดสิ่งประดิษฐ์สำหรับคนพิการและผู้สูงอายุระดับนานาชาติ ประจำปี 2566 ด้านนวัตกรรมการออกแบบและด้านเทคโนโลยีรวม 6 รางวัล ต่อจากนั้นทรงฟังปาฐกถาพิเศษเรื่องนวัตกรรมขาเทียมของมูลนิธิขาเทียม ในสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี อดีต ปัจจุบัน และอนาคต โดยศาสตราจารย์คลินิกนายแพทย์นิเวศ นันทจิต กรรมการและเลขาธิการมูลนิธิขาเทียม ในสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ซึ่งภายในงานมี 4 กิจกรรมหลัก ได้แก่ การนำเสนอผลงานวิชาการ การประชุมเชิงปฏิบัติการและการอบรม งานประกวดนวัตกรรมระดับนานาชาติสำหรับนักเรียนนักศึกษา Global Student Innovation Challenge เพื่อคนพิการและผู้สูงอายุ และนิทรรศการด้านวิศวกรรมฟื้นฟูสมรรถภาพ และเทคโนโลยีสิ่งอำนวยความสะดวกคนพิการและผู้สูงอายุ มีผู้เข้าร่วมงานกว่า 300 คนจาก 10 เขตเศรษฐกิจ ได้แก่จีน ฮ่องกง ไต้หวัน สิงคโปร์ มาเลเซีย ญี่ปุ่น เกาหลี สหราชอาณาจักร ออสเตรเลีย และไทย โอกาสนี้ทรงเปิดนิทรรศการสิ่งประดิษฐ์สำหรับคนพิการและผู้สูงอายุระดับนานาชาติ มีการแสดงผลงานของผู้ชนะการประกวด และเทคโนโลยีสิ่งอำนวยความสะดวกที่พัฒนาต่อยอดเป็นธุรกิจสตาร์ทอัพ อาทิ ระบบจับการเคลื่อนไหวมนุษย์แบบไร้ marker ที่ช่วยตรวจวิเคราะห์เฝ้าระวังและวางแผนการรักษา Podogram Analyzer หรือระบบตรวจวัดและวิเคราะห์น้ำหนักกดบริเวณฝ่าเท้าประยุกต์ใช้ในการออกแบบอุปกรณ์พยุงส้นเท้า และฝ่าเท้าสำหรับผู้ป่วยเบาหวาน Space Walker หรืออุปกรณ์ช่วยฝึกเดิน ช่วยเหลือผู้ป่วยหลังกายภาพบำบัด และส่งเสริมสุขภาพผู้สูงอายุ ซึ่งเป็นผลงานของนักวิจัยไทย ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศจากงาน iCreate 2017 ที่ประเทศญี่ปุ่น ปัจจุบันได้ขึ้นทะเบียนเป็นนวัตกรรมไทยสาขาการแพทย์และสุขภาพ นิทรรศการด้านการพัฒนานวัตกรรมอาทิ ระบบบริการถ่ายทอดการสื่อสาร เพื่อให้คนพิการทางการได้ยิน และคนพิการทางการพูด สื่อสารกับคนทั่วไป ผ่านโทรคมนาคมพื้นฐาน ระบบบริการคำบรรยายแทนเสียง เป็นนวัตกรรมที่ช่วยให้ผู้ที่มีปัญหาด้านการได้ยิน เข้าถึงข้อมูลข่าวสารที่เป็นเสียงพูดได้ด้วยการอ่านข้อความ
วันนี้เวลา 15:18 นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา เสด็จลงแทนพระองค์ณศาลาดุสิตดาลัยสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิต พระราชทานพระวโรกาสให้นายสุเมธตันติเวชกุล ประธานคณะกรรมการดำเนินงาน รางวัลวรรณกรรมสร้างสรรค์ยอดเยี่ยมแห่งอาเซียนหรือซีไรต์นำนักเขียนที่ได้รับพระราชทานรางวัลวรรณกรรมสร้างสรรค์ยอดเยี่ยมแห่งอาเซียน ครั้งที่ 39 ประจำปี 2562 ถึง 2564 เฝ้ารับพระราชทานโล่รางวัล พร้อมกันนี้ผู้สนับสนุนการจัดงานเฝ้ารับพระราชทานโล่ที่ระลึก โอกาสนี้ผู้ช่วยศาสตราจารย์ธเรศ เวชภาดา นายกสมาคมภาษาและหนังสือแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์และรองศาสตราจารย์ตรีศิลป์บุญขจร รองประธานคณะกรรมการดำเนินงาน รางวัลวรรณกรรมสร้างสรรค์ยอดเยี่ยมแห่งอาเซียน ร่วมเฝ้าด้วย รางวัลวรรณกรรมสร้างสรรค์ยอดเยี่ยมแห่งอาเซียนหรือซีไรต์เป็นรางวัลที่มอบให้แก่นักเขียน 10 ประเทศอาเซียน ได้แก่บรูไน กัมพูชา อินโดนีเซีย ลาว มาเลเซีย เมียนมา ฟิลิปปินส์ สิงคโปร์ ไทย และเวียดนาม ซึ่งโรงแรมแมนดารินโอเรียนเต็ลกรุงเทพ ร่วมกับหน่วยงานต่างๆจัดขึ้น ตั้งแต่ปี 2522 เพื่อให้รู้จักถึงความสามารถด้านวรรณกรรมของนักเขียนในกลุ่มประเทศอาเซียน และทราบถึงโภคทรัพย์ทางวรรณกรรม ทรัพย์สินทางปัญญา วรรณศิลป์ รวมทั้งส่งเสริมความเข้าใจ และสัมพันธภาพอันดีในหมู่นักเขียนและประชาชนทั่วไปในกลุ่มประเทศอาเซียน โอกาสนี้มีพระดำรัสใจความว่า วรรณกรรมคืองานศิลปะประเภทหนึ่ง ซึ่งมีบทบาทสำคัญต่อการพัฒนาสติปัญญา ความคิดและจิตใจของมนุษย์ ในการสร้างสรรค์งานวรรณกรรมนั้น ผู้สร้างจำเป็นต้องมีความรู้ที่กระจ่างชัดเจน และมีความสามารถที่จะเรียบเรียงความคิดอันบริสุทธิ์ เพื่อถ่ายทอดสาระอันทรงคุณค่าแก่ผู้อ่านอย่างประณีตงดงาม รางวัลอันทรงเกียรติที่ท่านทั้งหลายได้รับในวันนี้ เป็นการประกาศว่าท่านทั้งหลายได้มีส่วนอย่างสำคัญในการพัฒนาวรรณกรรมแห่งภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ของเรา หวังว่าทุกท่านจะสร้างสรรค์ผลงานที่มีคุณค่าเช่นนี้ต่อไป เพื่อเสริมสร้างความรู้ความคิดให้งอกงามยิ่งขึ้น ตลอดจนช่วยส่งเสริมความสัมพันธ์อันดี ระหว่างประเทศต่างๆ ในภูมิภาคนี้ให้มั่นคงสืบไป เวลา 16:58 นาทีเสด็จไปยังแฟชั่นฮอลล์ชั้นหนึ่ง ศูนย์การค้าสยามพารากอน ทรงเปิดงาน Empowering Women with Love และทรงเปิดโครงการ Princess Collection ตามพระปณิธาน ในการส่งเสริมผู้หญิงสร้างพลังแนวคิด สร้างอาชีพ เพื่อให้ผู้หญิงไทยสามารถดำเนินชีวิตได้อย่างมีความสุข ทั้งยังทรงตระหนักถึงสุขภาพของผู้หญิง โดยเฉพาะโรคมะเร็งเต้านม และในฐานะที่ทรงเป็นผู้อำนวยการฝ่ายสร้างสรรค์แบรนด์สิริวัณณวรี จึงทรงริเริ่มโครงการ Princess Collection ขึ้น เพื่อระดมทุนสนับสนุนโครงการคัดกรองมะเร็งเต้านมเคลื่อนที่ ด้วยเครื่องแมมโมแกรม ในสตรีกลุ่มเสี่ยงและด้อยโอกาสทั่วประเทศ ของมูลนิธิกาญจนบารมี และสนับสนุนการดำเนินงานของสถาบันมะเร็งแห่งชาติ โดยร่วมกับแบรนด์ชุดชั้นในวาโก้ในการดำเนินโครงการ สำหรับคอลเลกชันพิเศษทรงออกแบบเน้นให้เป็นชุดชั้นในที่ทำให้ผู้หญิงเกิดความมั่นใจจากภายใน และยังทรงออกแบบชุดชั้นในเพื่อผู้ป่วยมะเร็งเต้านม หรือ Balancing Bra นอกจากนี้ยังมีคอลเลกชัน Princess Collection เป็นสินค้าการกุศลชุดลำลองและ Accessories เน้นการใช้งานง่ายในชีวิตประจำวัน เพื่อให้มูลนิธิจัดจำหน่ายระดมทุนอีกทางหนึ่ง โดยทรงนำโลโก้ของโครงการมาเป็นลวดลายหลักนำเสนอเป็นรูปโบสีชมพู ซึ่งเป็นสัญลักษณ์สากลในการรณรงค์เรื่องมะเร็งเต้านม มาร้อยเรียงเป็นรูปหัวใจ เสมือนการส่งมอบความรักให้แก่กัน พร้อมรูปมงกุฎเล็กในสีชมพูฟูเชียสดใส ทั้งยังทรงถ่ายภาพแคมเปญโฆษณาด้วยพระองค์เอง มีผลิตภัณฑ์น่าสนใจอาทิ เสื้อยืด หมวกแก๊ป เสื้อสเวตเตอร์ โดยเน้นสีหลักคือขาวชมพูและกรมท่า ภายในงานยังมีกิจกรรมอาทิการให้ความรู้ สอนการตรวจเต้านมด้วยตัวเอง กิจกรรมเสวนาโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ เทคโนโลยีการรักษาโรค และบริจาคชุดชั้นในที่ส่งออกแบบ ส่งถึงผู้ป่วยที่ต้องการ โดยงานจะจัดไปจนถึงวันที่ 14 สิงหาคมนี้ ผู้สนใจสามารถร่วมสนับสนุนผลิตภัณฑ์ได้ที่วาโก้ช็อปและเคาน์เตอร์วาโก้ 26 สาขาที่ร่วมรายการทั่วประเทศ ส่วนคอลเลกชันของมูลนิธิ สามารถสั่งซื้อผ่านช่องทางออนไลน์ Lazada จุดจำหน่ายมูลนิธิ ร้านค้าสถาบันมะเร็งแห่งชาติ